นิคนี้ใช้ได้นะครับนะลองมาตามกันดูนะครับนะใครลองใช้แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับนะ ยังเหลือ9หมุนนะฮะเกือบได้ทุนคืนแล้วค่ะ75 บาทนะ เทคนิคง่ายๆฮะลองเล่นกันดู เตือนคลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้เล่นตามโดยเฉพาะคนที่มีภาระทางการเงินเด็กที่มีอายุต่ำกว่า18 ปีให้ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะหนูๆ สวัสดีครับผมนะฮะกลับมาพบกับเฮียนิวคนเดิมนะครับนะเดี๋ยววันนี้จะมาพาเพลินแล้วก็สอนเทคนิคการเล่นนะครับผม วันนี้เราจะมาเล่นตลาดน้ำนะครับนะ ลองใช้สูตรซื้อของเกมตลาดน้ำนะเหมือนที่ผมเคยแนะนำไว้กับเกมกิเลนนะฮะ scatter หล่น2ตัวแล้วลองซื้อดูครับนะช่วงนี้รู้สึกว่าตลาดน้ำก็จ่ายดีกันอยู่นะครับเดี๋ยวมาลองดูกันนะ กดเองไปเรื่อยๆฮะกดเองไปเรื่อยๆครับจน scatter หล่น2ตัวขึ้นไปซื้อได้เลยไม่ขาดทุนแน่นอน Scatter มา2ตัวแล้วนะครับนะ scatter หล่น2ตัวแล้วกดซื้อไปเลยbet 3 บาทซื้ออะไร225 บาทมาดูกันฮะยังไงก็กำไรไม่มีขาดทุนแน่นอนนะครับมาลองดูเทคนิคนี้กันดูนะฮะ จากทุน300เดี๋ยวมาดูกันนะครับนะว่าคลิปนี้เราจะทำกำไรไปได้เท่าไหร่กันนะครับผม หมุนแรกหมุนแรกหมุนแรกขอสวยๆเปิดหัวมันหน่อยโอ้ยเอาเรื่อง โอ้ยชมพู่มาช่อง2อะเปล่า สวัสดีต้อนรับวันสงกรานต์กันด้วยนะครับผม เอ้ยวายเต็มหน้าอย่างนี้สวัสดีครับโอ้วาย3มาด้วยฮะเอ้ยไหลปุ๋ยวายมาเต็มคาราเบลฮะ บอกนะฮะเทคนิคนี้ใช้ได้นะครับนะลองมาตามกันดูนะครับนะใครลองใช้แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับนะ ยังเหลือ9หมุนนะฮะเกือบได้ทุนคืนแล้วค่ะ75 บาทนะ เทคนิคง่ายๆฮะลองเล่นกันดูฮะ scatter หล่น2ตัวขึ้นไปครับลองกดซื้อกันดู เอาละฮะเหลือ6หมุนยังไงเอ้ยไหลปุยไหลปุยเอ้ย โอ้ยผักกาดมานี่สวยดีครับชมพู่ช่องแรกเอ้ยยังไหลอยู่ โอ้เสียดายนะฮะวายมานะครับไม่ได้ใช้นะ ไม่ขาดทุนแน่นอนนะอย่างที่เห็นนะครับนะเกิน225 บาทมาแล้วไงก็ไม่ขาดทุนดูว่ากำไรเท่าไหร่ฮะ มากน้อยคือกำไรนะครับผม ไหลปุยไหลปุยคูณ16แล้วโอ้ยดอกนี้ บอกแล้วดอกเมื่อกี้กล้วยไม้เต็มคาราเบลฮะ มาช้าแต่มานะนี่แหละครับที่เขาบอกว่า ท้ายพายุจริงๆฮะ ท้ายพายุจริงๆนะครับผม สวยสวยสวย อีก2หมุนมาดูนี่จะเท่าไหร่นะฮะซื้อ225 บาทนะครับตอนนี้กำไรมาแล้ว400 กว่าบาทนะโอ้โหไม่ฮะไหลปุย สวยงามฮะ ดูดิครับผมนะฮะ บอกแล้วเทคนิคนี้ยังใช้ได้เนาะ scatter หล่น2ตัวขึ้นไปซื้อได้เลยนะครับนะกำไรเน็ตๆนะ400 บาทเกือบ500นะครับนะเอ้ยไม่ได้400 กว่าบาทเอ้ยไม่ได้400 กว่าบาทดิ500ดิครับนะ507 บาทนะครับกำไรรอบนี้อย่างที่บอกฮะเทคนิคง่ายๆลองเอาไปใช้กันดูนะครับนะเดี๋ยวผมขยับมาอีกนิดนึงแล้วกันเดี๋ยวผมขอขยับขึ้นมาเป็น bet 5 บาทแล้วกันฮะเรามาดูดิครับว่ายังใช้ได้อยู่หรือเปล่านะครับผมเนาะ ดูดิว่าให้แล้วมันจะจ่ายซ้ำหรือเปล่านะครับนะมาลองกันดู ขาดไปตัวหนึ่งขาดไปตัวหนึ่ง โอ้ยสวยจังหวะนี้สวยดอกนี้สวยครับไหลไป โอ้ยเต็มหน้าดอกนี้เท่าไหร่เอ้ยเต็มคาราเบลฮะ ไหลนอกยัง500แล้วนะ400กว่าเกือบ500แล้วนะ บอกนะช่วงนี้ PG แจกดีนะครับนะลองกันดูฮะ กับเทคนิคเอียนิวง่ายๆนะครับนะ scatter หล่น2ตัวซื้อได้เลยนะครับผม2ตัวขึ้นไปซื้อได้เลยนะครับ ยิ้มยิ้มไปดิครับนะ ครับผมเนาะนะฮะลองไปใช้กันดูแล้วกันเนาะเดี๋ยวไม่ต้องซื้อซ้ำแล้วเพราะรู้สึกว่ามันให้แล้วว่าทุนละมา300ได้มา1,200ฮะของปากหอมคอเนาะ ยังไงมาลองกันดูฮะใครที่กำลังจะเล่นนะครับนะเจอคลิปนี้นะครับนะยังไงก็ฝากกดไลค์กันไว้ด้วยนะครับผมนะ ยังไงก็ใครเอาไปลองเล่นแล้วได้ไม่ได้ยังไงคอมเมนต์บอกกันที่ในคลิปกันด้วยเนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับเทคนิคดีๆกับเฮียนิวนะครับผมนะ วันนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับไปก่อนครับผม